คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft 1.18.2 นะครับ จะมาทำ challenge ห้ามเดิน ห้ามวิ่ง ห้ามย่อง ห้ามกระโดดนะครับ โอเค คลิปนี้ผมจะไม่ set seed อะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค กดสร้างโลกเลย ซึ่งเป้าหมายของคลิปนี้คือการหาเพชร ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการหาเพชรนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอสร้างโลกเสร็จนะครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น มีอะไรก็ลงให้หมดเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดเลย โอเค ก็สร้างโลกเสร็จแล้วนะครับ ก็เกิดบนต้นไม้แหลกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งสร้างโลกเสร็จ โอเค ขั้นแรกก็ตัดไม้ก่อนเลยโหโคตรแหลกเลย ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดให้หมดเลย โอเค ลงไปด้านล่าง ตอนนี้ก็ได้ไม้มาจำนวนหนึ่งนะครับ เช็คสถิติหน่อยนะครับกระโดดยัง0ครั้งอยู่นะสถิติในการเคลื่อนที่ทุกอย่างก็ยังเป็น0อยู่นะครับ โอเค ก็มาครับโต๊ะครับก่อนเลย โอเค วางโต๊ะคราฟนะครับ ก็คราฟไม้สติ๊กก่อนเลย แล้วก็ที่ขุดไม้นะครับ แล้วก็ขวานนะครับ พลั่วด้วย มาขุดดินนะครับ ผมก็จะตัดไม้เพิ่มสักหน่อย เผื่อว่าไม้มันจะไม่พอนะครับ เวลาเราลงเหมืองนะ พอตัดไม้เสร็จผมก็จะขุดดินบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็วางดินให้ไม้เด้งมาหาเรานะครับ โอเค ก็เด้งมาหาเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เป็นไม้แปรรูปนะครับ แล้วก็เรือนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมตัวจะขุดลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะไปหาเพชรนะครับ โอเคก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับแวะคราฟที่ขุดหินสักหน่อยนะเพื่อเพิ่มความเร็วในการขุดนะครับ โอเคก็ขุดต่อ ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับเช็คสถิติสักหน่อยนะครับ ตอนนี้สถิติในการเคลื่อนที่ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ โอเคขุดต่อไป ดูพิกัดสักหน่อยนะครับว่าถึงไหนแล้วดูความลึกนะครับดูค่า y เหมือนว่าจะได้ยินเสียงซอมบี้นะคิดว่าถ้ำน่าจะอยู่ใกล้ๆโอเคก็ขุดแบบนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับเป็นการขุดที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผมจะไม่ลงถ้ำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผมจะหาเพชรให้ปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็เร็วที่สุดถ้ำน่าจะอยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงพวก monster ต่างๆนะครับ โอเคขุดลงมาผมก็เจอเหล็กนะครับผมก็จะขุดไปด้วยเอ้ยมี2ก้อนเองเหรอ ก็ขุดหานะครับเผื่อจะมีอีก นี่ไง พอขุดเหล็กเสร็จก็จะขุดลงไปต่อนะครับ ครับเตาเผาสักหน่อยนะครับเพื่อจะมาเผาเหล็ก เอ้ยอย่าเพิ่งเผาดีกว่าขุดลงไปก่อนนะครับ ผมจะคราฟที่ขุดเหล็กที่ขุดหินเพิ่มนะครับ โอเคขุดต่อ เอ้ยเดี๋ยวนะดินเหนียวทำไมอยู่ด้านล่างหรือจะเป็น large cave จริงๆด้วยเป็น large cave นะครับแถวๆนี้โอเคก็อย่าไปสนใจคุณลงไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวัยที่12แล้วนะครับขุดลงมาก็เจอเหล็กอีกนะครับเหล็กเยอะจริงๆ ผมก็จะขุดเหล็กไปด้วยนะครับ นั่นไง large cave จริงๆด้วย โอเคขุดลงไปต่อผมจะขุดจนถึงความลึกที่เหมาะสมนะครับความลึกที่มีโอกาสเจอเพชรมากที่สุดก็คือลึกสุดนะครับแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าอยู่ใต้ลาวานะครับความลึกที่ปลอดภัยที่สุดนะครับก็เป็นความลึกที่-54นะครับ เพราะว่ามันอยู่บนลาวานะครับถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ y -59 แบบโอกาสเจอเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าไม่ปลอดภัยนะครับโอเคตอนนี้ก็ขุดไปที่บอกว่าไม่ปลอดภัยก็เพราะว่ามันอยู่ใต้ลาวานะครับขุดไปขุดไปขุดไปเรื่อยๆก็โดนลาวาหล่นใส่หัวนะครับตอนนี้ก็ขุดหาทางไปนะครับ ตอนนี้ก็เจอถ้ำนะครับก็ไม่กล้าที่จะออกไปนะครับเดี๋ยวพวก monster จะตีผมตายนะครับ ขุดหาทางไปนะครับ สาเหตุที่ผมลุกออกจากเรือก็เพราะว่าถ้าขุดอยู่ในเรือมันจะขุดช้านะครับ เอ๊ะได้ไงผมเจอเพชรแล้วผมไม่ต้องไปลึกเลยเพชรอยู่ตรงหน้า เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเผาเหล็กก่อนนะครับเพื่อจะเอามาทำที่ขุดเหล็กนะครับไม่มีถ่านนะครับก็ใช้ไม้นี่แหละเป็นเชื้อเพลิงนะครับโอเคตอนนี้ก็รอเผาเหล็กนะครับ พอเผาเสร็จก็เอามา craft ที่ขุดเหล็กนะครับ แล้วก็จะไปขุดเพชร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน ถ้าลุกไปก็มีหวังติด damage แล้วก็เกิดการเคลื่อนที่ได้นะครับ ถ้าเคลื่อนที่แม้แต่นิดเดียวก็มันก็นับว่าเป็นเดินนะครับ ข้างบนน่าจะสูงไม่พอนะครับ ก็ขุดออกไปเพื่อที่จะยืนแล้วก็ขุดเพชรนะครับ โอเค ภารกิจก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวมาเช็คสถิตินะครับกระโดด0ครั้ง แล้วดูการเคลื่อนที่อื่นๆนะครับ ระยะทางที่บินก็0นะครับ ระยะทางที่ย่อง0ระยะทางที่วิ่ง0ระยะทางที่เดิน0นะครับ โอเค ก็สถิติก็มีประมาณนี้นะครับ